สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอพนมทวนนะฮะจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ข้างเห็นข้างหลังนี่คือเป็นข้าวท้องทุ่งเขียวขจีนะครับแล้วก็ระบบของราชการก็คือว่าทำคลองไส้ไก่เห็นไหมมีน้ำนะปิดเปิดตามเวลาเพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงพื้นที่ในการปลูกนาข้าวนั่นเองวันนี้ฮะมาอยู่กาญจนบุรีฮะพี่ใหญ่ของเรานะฮะเจ้าของพื้นที่ฮะพี่ใหญ่แล้วก็พี่อ้อยนะครับเบอร์หนึ่งของอีเขียวของเรานะครับก็จะพาลงพื้นที่หลากหลายเคสเลยนะฮะวันนี้เราจะมาดูข้าวสองเดือนใช้คุณเขียวแล้วใหญ่แตกกอระบบรากดีมากๆเลยจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปเจอด้านโน้นครับผมมาเลยครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บโอ้ มาคุยกันหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อ้อยครับพี่อ้อยนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ใหญ่ครับผมอ่ะพี่ตีมา
สวัสดีครับ
มามา
อันนี้พี่อะไรครับ
พี่หลงครับพี่หลง
พี่หลงเชิญครับแล้วก็คุณพี่
พี่แมวครับพี่แมว
พี่แมวนะ
มา มามา
นะครับผมเชิญครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันมุมไหนดีครับมุมนี้เนาะ
มามา
มุมเอา นานานาใครครับนาพี่หลง
เจ้าของ
หน้าหน้าผมครับ
ฝั่งไหนคุณเขียวครับ
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะอันนี้ไม่ใช้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ใช้ครับ
อ่ะหันมานี่ <laughs> มาคุยด้านนี้เชิญครับอ่ะมาคุยครับอ่ะมาตรงนี้เอาคุยกันนิดนึงอ่ะเชิญครับ
คุยคุยคุยเข้าไปเลยค่ะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะ วันนี้นะครับมานะฮะอยู่กับพี่หลงเจ้าของ
ครับ เจ้าของนาครับ
นานะครับผมพี่หลงพื้นที่ตรงนี้ตรงๆฮะตำบลอะไรยังไงครับผม
ตำบลทุ่งสมอ
ทุ่งสมออำเภอพนมทวน
อำเภอ ครับครับครับ
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม
ครับ
อ่าตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่ครับพี่
ตรงนี้แปลงนี้ของผมมันเจ็ดไร่ครับ
เจ็ดไร่เนาะ
เรียบเรียบถนนไปเนี่ยครับ
เรียบถนนไปเลยนะครับผม
ครับ
อันนี้คือคลองไส้ไก่ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
มีระบบปิดเปิดเป็นวัน
มันมันเขาไม่ได้ปิดเปิดเป็นวันเขาไปเปิดที่คลองใหญ่
อ๋อ
ปิดเปิดที่คลองใหญ่
ครับผมส่งมาให้
คลองส่งส่งมาให้ครับ
แล้วก็ลงพื้นที่แล้วแต่ละพื้นที่ก็เอาน้ำเข้านาตัวเอง
ลงพื้นที่ เข้านาตัวเอง
ก็เป็นระบบทำให้หล่อเลี้ยงเนาะ
ครับครับ
นะครับผมมารู้จักคุณเขียวนานหรือยังครับพี่
ก็ไอ้รู้จักก็รู้จักนานแล้ว แต่เพิ่งจะเริ่มใช้
เอาเหรอพี่แมวใช่ไหม
ครับ ใช่
ครับผม
อ่าพี่แมวครับอ่า
อ่า
แนะน
ครับเป็นไง
พี่พี่
ครับ
มาเจอ
เขาแนะนำมา
ครับครับ
ครับผมมาเจอกันยังไงครับ
อืม อ่าพอดีพอดีพี่เขาเอ่ออยู่ในกลุ่มสหกรณ์แล้วเมื่อก่อนผมเปิดร้านยาที่นี่ตอนนี้ผมรู้จักกับพรชัยเป็นเพื่อนกันก็เลย
อ๋อ อ่าอ่า
ทำธุรกิจตัวนี้ก็เลยแนะนำ
อืม
การลดต้นทุนโดยใช้ตัวนี้
ครับผม
ก็เลยแนะนำพี่หลงผ่านระบบสหกรณ์ก็จะช่วย
อ่า อ๋อ
ลดต้นเอ่อเขาเรียกลด ลดลดภาระของชาวนา
ครับผม คือระบบสหกรณ์ก็ไม่ยากใช่ไหมเข้าไปคุยกันปกติใช่ไหมไม่ใช่ระบบที่ยากใช่ปะ
ไม่ยากครับไม่ยาก ไม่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 ใช่ระบบเครือญาติครับเป็นระบบก็เรียกว่าไปแนะนำพี่เขาแล้วตอนนี้ถ้า
ไม่ไม่ไม่ยากอะครับ
อ๋อ
เกิด
แล้วผมผมผมก็เอาคือเอาตัวนาโนเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อีเขียวเนี่ยไปเสนอ กับผู้จัดการสหกรณ์
ผู้จัดการ
อ๋ออ่าขอความรู้เนาะอ่านี่
ทีนี้ก็
ครับ
เป็นเป็นเรื่องแปลกใหม่นะที่เราไม่ค่อยได้คุยกัน
พอ พอเราพอเราไปเสนอเนี่ยคือสหกรณ์ที่เนี่ยสหกรณ์พัฒนาชนบททุ่งสมอเนี่ย
อืมอืม อืมอืม ก็คือของของในพื้นที่เนาะอ่าครับผม
คือ ของในพื้นที่คือชาวนาเกษตรกรนี่จะใช้อะไร
ครับครับ อืมอืมอืม อืม
คุณสรรหามา
อ๋อเข้าใจแล้วคือว่าคุณอยากจะใช้อะไรคุณคุณไป
อืม
คุณไปหามา
หามาแล้วมาคุยกับผู้จัดการ
อืม
มาพูดคุยกับผู้จัดการ
อ่าแล้วยังไงต่อครับอ่ายังไงต่อครับ
และทีนี้ก็พอปุ๊บก็คือเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยพูดคือทางสหกรณ์เขาก็คือจะจ่ายให้เราก่อน
อ่าอ่า
แบ่งเบาภาระ
แล้วพอ
อ๋อคือคือเข้าใจแล้วคือสหกรณ์นี่คือเป็นเป็นเป็นนายทุน
แบ่งเบาภาระ คือไม่ต้อง ครับ
สำหรับที่จะช่วยในพื้นที่ใช่ไหม
ประมาณอะไรครับ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อถ้าบอกว่าคุณอยากจะใช้อะไรคุณมาคุย
อืม
ถ้าบอกว่าโอเคปุ๊บเนี่ยสหกรณ์ก็จะจ่ายให้คุณไปก่อน เ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
พื่อให้คุณมาทำ
ทำ
ครับ
พอได้ผลผลิตแล้วคุณก็
ทำตัวนี้
เก็บ
คืนอย่างนั้นใช่ป่ะ
คืนใช่ครับ
อ่าถูกต้อง
แบ่งเบาภาระแบ่งเบาภาระ
โอ้เยี่ยม อ๋อต่อฮะพี่แล้วไงต่อครับเออน่าสนใจ
ครับ แล้วทีนี้ก็พอผมทำเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็
ครับ
เอามาแล้วผมก็มาใช้เนี่ยตั้งแต่
อืมอืม
ข้าวนี้สองเดือนแล้วยังยัง
อ่าข้าวสองโอ้โห
ยังไม่ได้ใช้ยาตัวไหนเลยฉีดแต่อีเขียว
สองเดือนนี้คุณเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่านะครับน่าสนใจ
ครับ ฉีด อีกคุณเขียวแน่นอน
อ่าครับผม
กี่ครั้งพี่กี่ครั้งกี่ครั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวตัวนี้ฉีดไปครั้งเดียวนี่ยังจะเริ่มฉีดครั้งที่สอง
ตั้งแต่คุ้มค่าเพิ่งจะครั้งเดียวเอง
เพิ่งจะครั้งเดียวครับ
อืม
เอางี้ดีกว่าอ่าถ้าถ้ามองคือคุณเขียวอันนี้เขียวนะ
ครับ
ถ้าจะมองพื้นเราไม่ว่าเป็นอะไรก็คือว่ามันจะแตกต่างนะสี
อ่าอ่าใช่
แตกต่างแตกต่าง
ใช่ไหมพี่อ้อยพี่ใหญ่ครับสีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ต่อ
ระบบการเจริญเติบโตก็ต่างกัน
ใบ
อ่าก็คือว่าสีแน่ๆใบ
เปรียบเทียบได้เลย
ใบ
ใบด้วยใบด้วย
ใบต่างกันและความแข็งแรงคือถ้ามองมาตอนนี้ถ้าแคบๆมาปุ๊บกอมันจะเยอะและใบมันจะแข็งอ่ะ
ใช่
อ่า
การ
ใช่ใช่
แต่ฝั่งโน้นคือมันจะมันจะยังสวิงสวิงอยู่เขาเรียก
แตกกอ
ใช่ใช่
ว่ายังยังดูได้สายตานะ
ค่ะ
อีนี้
ใบไม่สวย
ครับผม
อีนี้มันสำหรับข้าวเนี่ยมันจะดีเขาเรียกว่าเขียวใบตั้ง
อ่า อ่ายังไงความหมายขอความรู้ครับพี่หลง
คือ คือ ข้าวเนี่ย
ครับครับครับ
เนี่ยใบใหญ่ถ้าเขียวใบตั้งอย่างเงี้ยดีถ้าเขียวใบใบงอเงี้ยคืออีนั่นแก่แก่ปุ๋ยยูเรียเดี๋ยว
อ่าครับผม อ๋อขอความ
แมลงหนอน
ที่เขาเรียนแบบ
รู้อ่าอ่าเป็น
แมลงอ่ะ
พืช
ความอ๋อโอเคโอเคโอเค
หนอนแมลงมันจะลง
อ๋อก็คือว่าคือถ้าถ้าเขียวใบตั้งอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือก็บอกว่าข้าวแข็งแรงเนี่ยมันมา
ใช่
ใช่
มันทำอะไรไม่ได้ความหมายอย่างนั้นปะ
ไม่ได้ครับ
แต่ถ้ามันไม่แข็งแรงอ่อนมาปั๊บมันกัดมันกินได้
ได้ได้ครับ
นี่ก็คือแก้ปัญหาเรื่องพวก
นั่นอะไร พวกเพลี้ยแมลงครับ
พวกแมลง อืม
อ่ะพี่หลง
ก็นี่
ครับผม
พี่หลงลงถอนมาดูสัก
อ่ะเดี๋ยวพี่หลงลงนะ
สักเอ่อสี่ต้น
และอธิบายต่อคือพอใช้คุณเขียวมันแตกแต่มันแตกตอแตกกอยังไงอธิบายด้วยครับระบบรากด้วยครับโอ้โหลุยลุย
เอ่อมาดูระบบราก อ่า เอออยู่นู้นเลย
นะฮะลองดูฮะ อ่ะโอ้เอางั้นเลยพี่เดี๋ยวปักคืนได้นะเอากอ
ได้ได้
เอออยากให้ดู
ใหญ่ๆ <laughs> กอไหนก็ได้ไม่เป็นไร โอ้โหนี่สดๆเลยอ่ะอธิบายนิดนึงแตกกอยังไงครับยังไงครับพี่หลง
เห็นไหมระบบรากรากจะยาวมากเลยครับ
เนี่ยแตกกอเนี่ยครับ
เออราก
อ่าอ่า
คือเนี่ยคือข้าวข้าวหนึ่งต้นเนี่ยมันจะแตกกอ
ขาวยาว
ครับ
หลายๆต้นเนี่ย
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือเพิ่มเพิ่มกอด้วยปะ
เพิ่มครับแตกกอดี
ปกติถ้าข้าวหนึ่งหนึ่งหนึ่งกออย่างนี้มันจะได้ประมาณกี่แง่งเขาเรียกไงอ่ะ
ก็ถ้าว่าข้าวเนี่ยถ้าว่ามันมัน
พี่พี่พี่หวานหรืออะไรผมถามหรือว่า
หวานครับ
เป็นหวานอ่าอันนี้อันนี้นาหวานนะ
มาว่า
ใช่ครับ
อ่ายังไงต่อเลยครับพี่อ่ะ
ถ้าว่าอย่างเงี้ยข้าวแบบนี้มัน ถ้าส่วนมากอะมันจะเป็นนาดำ
อ่าอ่า
ถ้ามันข้าวแตกกอเนี่ยนาดำจะแตกแบบนี้
อ่าอ่าครับผม อ่าอ่าครับผม
ถ้าข้าวนาหวานอย่างมากก็สองต้น
อ๋อเข้าใจแล้วอย่างมากก็ได้แค่ไอ้ซีกเนี้ย
ครับ
แต่พอมาใช้คุณเขียวมันได้ทวี
ได้ทวีครับ
ดูดูดูรากครับรากจะขาวตลอด
อ่าดูราก
รากขาว
เวลาเลยครับ
โอ้โ
ตลอด
ก็คือระบบการเดินหาอาหารของ
ห
เอาพี่หลงล้างหน่อย
ของข้าว
อืมสุดยอดฮะ
อ่าคือคือใช้ใช้คุณเขียวแล้วเนี่ย
รากไม่ดำครับ
โอ้
ถ้าใช้เข
รากจะออกตลอดเวลา
ทำไมอะดำกับขาวมันต่างกันยังไงขอความรู้
คือ ถ้ารากดำนะมันจะหาอาหารไม่ดี
เอ้าเหรอฮะ
คือข้าวไม่สมบูรณ์
อ๋อก็คือไว้สมบูรณ์แต่ถ้ารากข้าวขาวอย่างเงี้ยคือสมบูรณ์
ครับ ขาวเนี่ยคือสมบูรณ์
รากมันจะหาอาหารได้ง่าย
ได้ง่าย
โอ้โหเปิดหน้าดินดิถ้างั้นน่ะ
อ่าถูกต้อง
ใช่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 
นะคือว่ารากคือสามารถเปิดหน้าดินทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
จ้าใช่
ใช่
โอ้โห
ไม่พี่ลงแล้วดินดีไหมฉีดเอเนี่ย
ดีดินดีมัน
ครับผม
ตัวเนี้ยมันปรับสภาพพื้นดินด้วย
อ่า
ครับอืม
อะไรด้วยแล้วผมก็ใช้ใช้ปุ๋ย เคมีเนี่ย
ครับ
ประหยัดปุ๋ยเคมีไปครึ่งหนึ่ง
อืมปกติอ่ะขอความรู้ปกติเนี่ยถ้าเจ็ดไร่เนี่ยอ่ะครับผม
ปกติเนี่ย เจ็ดไร่อะคือ เริ่มทำเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณแปด แปดลูกกว่า
อืมอืมครับผม
เคมี
เคมีแปดลูกนะแปดลูกก็แปดร้อยคูณไปเนาะ
ฮะ แล้วแต่ มันมันไม่แปดมันไม่แปดลูกก็แปดร้อยก็คูณไปแต่งวดนี้ผมใช้ไปสี่ลูก
อ่า แค่สี่ลูกนะ
ครับแล้วก็ใช้
ลดไปครึ่งหนึ่งอ่า
ครับ ลด
คุณเขียวฉีดหนึ่งอ่าครั้งหนึ่งกี่แคปซูลครับพี่
ลดต้นทุน ครั้งหนึ่งตัวเนี้ยเจ็ดไร่เนี่ยงวดแรกผมฉีดไป สามแคปซูล
โอ
สามสี่ร้อยห้าสิบ
้
ครับผมอยู่เลย
ครับก็อยู่เลยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ฉีดอะไรอีกเลย
รอบ อ่าฮะก็ happy เลย
ฮะ
ลดไปนะครึ่งหนึ่งนะปุ๋ยเคมีครึ่งหนึ่งนะ
อ่า
จากแปดเหลือสี่นะแล้วเพิ่มไปอีกเท่าไหร่สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
เออใช่ประมาณนั้น
รอบหนึ่งแล้วจะฉีดอีกรอบป่ะครับอีเขียว
ก็จะฉีดอีกรอบอีกสองสองสามวัน
วางไว้ทั้งหมดกี่รอบพี่วางไว้ทั้งหมดกี่รอบ
ผมกะวางไว้ประมาณสี่รอบ
สี่รอบก็คือสิบห้าวันฉีดทีปะ
ใช่ใช่ก็คือต่อไปนี้คือจะสิบห้าวันต้องฉีดทีเพราะข้าว
ถูกไหมฮะถูกไหมครับผู้รู้ทั้งหลาย
อ่าถูกต้องตามสูตรเลยครับ
ข้าวข้าวเริ่มแต่งตัวแล้วครับ
อ่า
เนี่ย
ครับอ๋อยังไงฮะ
ข้าวเนี่ยเนี่ยข้าวเริ่มแต่ง
อ๋อ
อ่ะพี่หลงขึ้นมาฮะมาคุยกันนิดนึงระวังเหยียบข้าวครับพี่
ตัวเนี่ย
ขอขอแบบว่าเอาความรู้ชัดๆให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ
ไม่เป็นไร
เนี่ยข้าว
ผมพี่ตีถ่ายรูปสวยนะอ่ะโอเคพี่ใหญ่พี่อ้อยเข้ามาครับพี่
ข้าวเนี่ย
อ่าจ้าจ้า
อ่ามาขอรู้กันวันเนี้ย
ข้าวเนี่ยนะ
ครับ
เวลาพอเริ่มสองเดือนพอเริ่มสองเดือนนะข้าวมันจะต้นจะกลม
อืม
อ๋อข้าวจะกลมไงพี่นี่ไงข้าวจะ
เนี่ย
ตั้ง
กลมอย่างนี้
เนี่ยเนี่ย
ท้องฮะตั้งท้อง
ตั้งท้อง
อ๋อเหรอฮะ
เริ่มเริ่มเริ่มจะแต่งตัวแล้วเนี่ยข้าวเนี่ย
มันมัน
ถ้าเป็นคนก็สิบสิบสามสิบสี่แล้ว
อ่ะ นั่นแหละ
อ่าโอเคโอเคโอเคอ่ะต่อครับผม
ใช่ใช่เนี่ย ข้าวนะถ้าว่าใหม่ๆนะต้นมันจะแบน
เออ อ๋อ
ข้าวอ่ะ
ข้าวจะเบน
ครับครับ
ข้าวต้นจะแบนพอเริ่มพอข้าวพอเริ่มสองเดือนเนี่ยจะเริ่มแต่งตัว
อ่าครับ อ่าก็คือเริ่มแบบว่า
เริ่มแบบ
จะ
เช็คความ
เริ่ม
เป็นสาวจะ
สาว
จ้ะ
เป็นสาว
ความ
จะเป็น
เริ่มเตรียมตัวจะคือจะตั้งท้องจะมีรวงข้าวระดับเลย
สาวมา อ่าอ่า อ่าโอเคครับผมต่อครับพี่
เนี่ย
เนี่ยฮะก็จะเป็นอย่างนี้นี่คือถ้าวิเคราะห์คือสมบูรณ์
เดี๋ยวดู
สมบูรณ์
สมบูรณ์เลยนะฮะพี่อ่ะแบบ
ครับ
ลากลากลาก
สวิงจะดูรากนะดูราก
อ่าดูระบบรากรากจะขาว
ครับ
รากเยอะ
ตลอด
เนี่ยลากขาว
มากเลย
รากเยอะ
ลากขาว
อันนี้ชัดเลยนะคือต้องดูที่รากรากด้วยรากขาว
ครับใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับอันนี้แบบความรู้คุณผู้ชมนะเพราะว่าลองแชร์กันนะหลายคนก็ทำนากัน
ดูปลายราก
ใช่ค่ะ
เยอะไงแ
ปลาย
ใช่
ต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นอย่างนี้อ่ะต่อระบบใบแข็งแรงนะที่พี่
รากจะขาว
แข็งแรงครับ
บอกคือเขียวอย่างนี้ใช่ไหม
แข็งแรงครับ
โอ้โห
ใบตั้ง
ใบทางเขียวใบทางไม่มีครับไม่มีรบกวนครับ
แมลงมีไหม นี่ไง แมลงไม่มีก็ประหยัดเรื่อง
ลดต้นทุนเคมี
เรื่องเรื่อง
เรื่องค่าอย่าฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลงแล้วปลอดภัยด้วยดิพี่สบายเลยชิว
ปลอดภัย เพราะที่ผมผมใช้นะ
ๆอ่าฮะ
ผมนาแปลงนาผมที่ใช้นะผมจะใช้อีเขียวแล้วก็น้ำส้มควันไม้
อ่า อ่าโอ้โห
แล้วก็สารสะเดา
โอ้โหนี่คือ
โอ้
ที่ใช้ใช้อยู่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ธรรมชาตินะ
อ่า
ครับครับที่ใช้ใช้
โอ้น่ามาซื้อนะเนี่ย <laughs> มาร์กเลยธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ใครอยากได้
นี่ออร์แกนิก ออร์แกนิกเลยเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม
ที่ที่ผมใช้ใช้อยู่อ่ะ
ครับวางแผนต่อไปก็คือว่าจะทุกวันสิบห้าวันฉีดที
เป็น สิบห้าวันทีที
ทีนี้ถ้าเป็นรวงก็ฉีดได้ไหมฮะอันนี้เสริมความรู้ได้คุยกันยังพี่
ได้ครับได้ครับผ่า
ได้
พี่แมวครับผ่าดอกใช่ไหมอัน
ดอกได้ครับ ผ่าดอกได้ครับ
ได้ครับ
นี้พอทราบได้ใช่ไหมครับอ๋อนะครับก็อีกสี่ครั้ง
ได้ครับ อ่า
สี่ครั้งก็คูณคูณสามไปสิบสองแคปซูล
อืม
นะฮะยังแบบยังไม่ถึงสองแผงเลย
นิดเดียว
ยังเลยครับ
ลดต้นทุนเยอะคิดว่าปีนี้ปกติเจ็ดไร่พี่ได้ทั้งหมดกี่กี่ตันเนาะเขาเรียกเป็นตันเนาะ
เคยทุกทีได้เท่าไหร่คะ
คือตัวนี้คือธรรมดามันก็ประมาณ
อืมอืม
ห้าตันกว่าๆที่เคยทำมานะ
อ่าครับผม
เพราะว่าพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ
มันจะคือมันเป็นอยู่ทางน้ำ
ล้ม
หน้าแปลงเนี้ย
อ๋อ อ๋อคือว่ามันน้ำเยอะเหรอครับพี่หลวงไง
ทีนี้มันพอ ถ้าหน้านี้มัน เจอมรสุม
อ๋อ
พอเจอมรสุมเนี้ยคือเราเสียหายเยอะ
ครับผม
ก็เนี่ยธรรมดาเนี่ยถ้าลงไปเนี่ยถ้าใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็ยันนี้แล้ว
อืมอืม
พอเข้าสองเดือนเนี่ย
อ่าครับผม
พออันนี้พอออกรวงมาเนี่ยพอไปเจอ ไอ้ลมอะ
ลม
อ่าครับผม
อ่ามันจะล้ม
ข้าวมันจะล้ม
ลมจะลม
กลายเป็นเสียหาย
จะเสีย
อ่าการเลือกเนี่ย
อ๋อเมื่อออกมาว่ามันมันเหมือนจะดีแต่ว่าไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าไม่
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวผม
เขาเรียก
แข็งแรงไง
พื้นที่
ตกม้าตายอะ
ผมขอเสริมนิดนะฮะผมขอเสริมนิดนึงเพราะว่าการใช้อีเขียวนาโนเนี่ยถ้าเกิดรากระดับเนี้ยก็เหมือนคุณตอกเสาเข็มได้ดีมากเพราะฉะนั้น
อ๋อเหรอ อ่าครับพี่แมว อ่าครับพี่แมว อ
ยึด
ปัญหาตัวเนี้ย
๋อพี่แมวพูดดี
มันจะเบาบางลง
อืมอืมอืม
เพราะว่าตัวนี้มันจะเหมือนกับการยึดเกาะติดหน้าดินเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเสาเข็มในการปลูกสร้างนะครับ
อืม อืมอืมอืม มันถือว่ามั่นคง
ค่ะ
ถูกต้อง
โดนโดนอ่าตึกโดนโดน
โดนลม
นี่แหละครับ
สึนามิไม่เป็นไรฉัน
อ่าโดนฝน
ครับครับครับ
อยู่ได้เหมือนญี่ปุ่นก่อสร้างดีพื้นฐานดี
ใช่ใช่ อันนี้แหละครับนี่แหละครับปัญหาที่ว่าทำไมใช้คุณเขียวนาโนแล้วถึงป้องกันข้าวล้ม
อ่านี่
เพราะคือระบบ
อืมชัดเจน
รากเยอะ
รากที่สมบูรณ์
อืม
ราก
อ่ะเชิญต่อพี่
นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนแต่
จะเยอะ
ไม่ซับซ้อนครับไม่ไม่ไม่
ว่าคือ คือเพราะว่ารากเขาดีเขาก็ป้องกันตัวเองเขาได้เออ
เป็นระบบธรรมชาติหมด
โอ้โห
การไล่แมลงเนี่ยเกิดจากใบ
อ่าเป็นยังไงครับพี่แมวครับเสริม
ใบใบใบแข็งแรงแล้วใบมีขนนะครับตัวนี้จะเป็นเกราะป้องกันแมลงหนอน
คือพอมันแข็งแรงขนมาปั๊บหนอนมาปั๊บกูเจ็บแล้วกูไปนาอื่น
เหมือนอ้อยพี่เหมือน
ใช่
กินง่ายกับกินยาก
อ้อยอะ
อืม
ครับ
มัน
อ่า
ผมผมเปรียบเทียบอย่างนี้ภาษา
กินยาก
อ่าครับพี่
ชาวบ้านก็คือว่า
อ่ายังไงครับพี่ประชาชาวบ้านเลย
ข้าว ข้าวหอมมะลิกับข้าวข้าวแข็งเนี่ยคุณจะกินที่ไหนผม
อ่า เขากินข้าวหอมมะลิ
เออผมก็ต้องไปกินข้าวที่ดีข้าวที่อ่อน
อืม
เออ
ใช่ไหม
อืม
ใช่
แมลงก็เหมือนกันแมลงก็มีชีวิต
อ่า ครับผม
ใช่
ชัดเจนมากนะนี่แค่เรียบร้อยนะสูตรสำเร็จเลยนะในนี้ง่ายๆเลยแบบว่าอลังการได้เพิ่มแน่ๆปีนี้
ครับใช่ใช่ใช่
ครับ
มากกว่ามากกว่าไร่ละห้าใช่ไหม
ฮะ
ถ้าไม่ล้ม
คือคือตอนนี้ตอนนี้ผมกำไรแล้วหนึ่งอย่าง
เกิน
หนึ่งคือกำไรคือ
คือ คือผมลดปุ๋ยไปเนี่ยผมกำไรแล้ว
อ่า
อืม
เยี่ยม
สุดยอด
ธรรมดาเนี่ยถ้าว่านั่นก็ประมาณถ้าแปด แปดแปดเท่าไหร่ล่ะ
แปดเก้าสอบแล้ว ก็เครียดแล้วใช่ไหมโอ้ปวดหัวแล้วอันนี้ลดไปครึ่งหนึ่งก็ไม่ซีเรียสแล้ว
ฮะ ครึ่งหนึ่งก็มันคือไม่ผมก็ไม่ซีเรียสอะเรื่องด้วย
เดินเดินในนาก็ลอยลอยแล้วลอยลอยแล้ว
ใช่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  แล้วก็ลดไอยาฆ่าแมลงไปก็
อ๋อ
ครับผม
งวดธรรมดาธรรมดางวดนี้ก็ต้องก่อนที่จะหว่านปุ๋ย
สองละ
อ่าฮะ
ต้องอัดยาฆ่าแมลง
งวดนี้นะ ต้องอัดยาฆ่าแมลงก่อน
อ่าอ่าอ่า
ยาฆ่าแมลงก็ขวดก็ต้องสี่ห้าร้อยบาท
โอ้เป็นเงินหมดแล้วเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะ
ไม่ใช่ถูกๆนะ
อ่าแล้วก็มาฉีดเนี่ย แค่นี้ก็ต้องสองขวด
โอ้โหก็เป็นพันแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
ค่า
โอ้
ใช่ใช่
ฉีดแพงด้วยจะค่า
ตายแล้ว
ต่อคราว
แมลงค่าจ้างค่าฉีด
ใช่ใช่ใช่
แหม
ต่อคราว
คือ
เพราะว่าทุกวันในเนี้ย ที่เขาเขียนมายาฆ่าแมลงนะหมดร้อยซีซีเนี่ย
อ่าอ่า
พอมาฉีดจริงๆมันไม่ใช่ครับ
เอ้า
คือชาวนาเนี่ย พอฉีดแล้วมันไม่มันมันช่วยไม่ได้เราก็ต้องเพิ่มขึ้นไป
มันดื้อ ช่วยไม่ได้
อัตรา
อ๋อ
อ๋อ
อัตราผสม
อัตราส่วนน่ะ
อัตราใช่ป่ะ
ต้องเข้มข้นขึ้น
ต้องเข้มข้น
ต้องเข้มข้น
อ่าฮะ
ขึ้น
อืม
ขึ้นน่ะ
คือคือบางทีเรารู้แล้วเนี่ยไอ้
ไม่งั้นไม่ตาย อ่า
พื้นที่อื่นเนี่ยใช่แต่ของเรามันเป็นอย่างเงี้ยเราต้องเพิ่มอัตราเพราะว่าถ้าใช้อย่างนั้นก็ไม่ได้ผล
อืม
ไม่ได้ผลนะ
พะวงพะวง
เราก็ต้องบอกเอาให้เรามั่นใจ
ใช่ใช่ใช่
เงินก็เสียเพิ่มขึ้นสิ
ถูกต้อง
ใช่
โอ
ครับ
ค่ะใช่
เพิ่มฮะ
้นะฮะชัดเจนมาก
เยอะเยอะมาก
นะครับแต่ว่าเจอคนเขียวนี่คือสบายเลย
อืม
ครับถ้าอย่างเงี้ยคือถ้าอย่างเงี้ยผม
ปลอดภัยค่ะ
ผม ปลอดภัยปลอดภัยกับผม
ไปแล้ว
อ่า
และแล้วก็สองสองเรื่องเรื่องเงินเนี่ยแน่นอน
ปลอดภัยกระเป๋า
ปลอดภัยกระเป๋า เพราะผมนี่สองเดือนนี่ผมแค่ฉีดไปครั้งเดียว
โอ้โห อ่าฮะผม
แล้วผมก็ไม่ได้ฉีดอะไรอีกเลยเนี่ย
ก็ชิวๆเลย
ชิวๆเลย
เดินสบายๆแต่ละแต่สวยนะ
เออ
ขออนุญาตเอ่อไปหาแบบที่ไม่ได้ใช้ผมอยากเห็นระบบรากมันต่างกันได้ไหม
โอเคได้ครับทางนี้เลยครับ
ได้ได้ได้
อ่าถือถือ
นาใครครับพี่นี่
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
นานาใครก็ได้ครับ
นะใครก็ไม่รู้
โอ้
เอาส่ง
เออเออไปไปไปดูตอนพี่เขาดึงมาแล้วมันมีข้อฝั่งเรานะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอ่อข้ามนิดนะฮะ
ผมอยากให้ดูระบบรากที่พี่แมวบอกนะ
ครับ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 ได้ครับ
อ่าอยากอยากเห็นอยากเห็นเพื่อเป็นวิทยาโอ้นี่น้ำลึกเหมือนกันเหรอเนี่ย
น้ำน้
ทีมงานผมเนี่ยชอบชอบน้ำเนี่ยเมื่อคืนไม่น่าล่ะตากล้องหายไปไหน
เอาหมดไหม
เพราะว่าอ๋อตากล้องมาว่ายน้ำอย่างนี้บอกมาว่ายน้ำที่สระเออสระยามาอ่ะเดี๋ยวมาดูมาดู
บอกให้ตามตามมาอยู่ สายหัวอย่างเดียว
ำโดดไปเลยโดดไปเลย
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวกลับมาอ่ะมาล้างตอนนี้ก็ได้ครับพี่ ไม่เป็นไรนะล้างตอนนี้ได้นะอ่าโอเคเดี๋ยวมาล้างมามามาเช็คดูกันนิดนึง นะครับผมอ่ะ
อ่าเปรียบเทียบเมื่อกี้อยู่ไหมครับพี่
เนี่ยต่างกัน
อยู่ไหม
อ๋ออ๋อเอ้ยเอาละดูระบบรากค่ะ
เอออ่า
อ่ามาดูอ่ะ
ระบบราก
อ่านี่นะครับ
เชิญเชิญเชิญพี่หลงครับจะได้อธิบายกันอ่ะ
ไม่ต้อง
อ่ะอันนี้ของเราอันไหนของเราครับพี่อธิบาย
อันนี้คือ อันนี้ครับอันนี้ครับ
แยกแยกแยก
อันนี้ของเรานะชัดเจนอ่ะโอเค
เอาเปรียบเทียบกอก่อน
อ่ะพี่แมวพี่แมวพูดเลยครับ
อ่าอันนี้กอใช้คุณเขียวนาโนนะครับ
อืม
อืมก็เป็นยังไงครับพี่แมว
ครับแต่กอนี้ไม่ได้ใช้คุณเขียวนาโนนะครับ
อืม
ความแตกต่างครับอ่ะเริ่มเลยครับ
การแตกกอครับ
อ่าอ่า
ถ้าสังเกตดีๆการแตกกอจำนวนต้นนะฮะ
ย้อนแสง
คือผลผลิตที่เราจะได้รับ
อ๋อ
หนึ่งกอแยกออกมาหลายต้นนี่ก็คือหลายรวงนะครับ
ก็ประมาณ หกเจ็ดเนาะอ่าหนึ่งกอนะ
รวมสิบครับ
อ่ารวมสิบอ่ะพี่แมวครับต่อครับ
ครับ รวงเนี่ย
อ่าอ่า
เขาจะแตกขึ้นมาจากกอที่แยกออกมานะครับถ้าคุณสามารถแตกกอได้สิบสิบต้นต่อหนึ่งต่อหนึ่งกอ
อืม ครับ
ก็จะได้สิบรวงต่อหนึ่งกอ
ก็แสดงว่าข้าวได้สิบรวงต่อหนึ่งกอ
ถูก
อ่าใช่
เห็นภาพเลย
ต้อง
ค่ะใช่
เขาเรียกการเพิ่มผลผลิต
โอเคครับพี่แมว
อันนี้ขวามือนี่คือไม่ได้ใช้นะครับขวามือผมนี่
ครับ อ่า
ดูจำนวนต้นนะครับอันนี้คือสอง
สองกอ
สองกอ
เฮ้ยจริงเหรอพี่เออสองกอ
จริงครับนี่ครับถอนมาเนี่ยครับ
สองกอเอาตายละ
ครับผม แล้วดูรากนะครับ
อ่าแตกต่างกัน
โอ้นี่นะ
อ่าดูรากนะครับ
เยอะมาก
อันนี้เพิ่งจะได้สองต้นนี่เพิ่งจะได้
ใช่ฮะรวง
หนึ่งสอง สามรวง
เอาอันนั้นมาเสริมด้วยจะได้ดูเยอะด้วยเอามามาเสริมมาเดี๋ยวเขาจะตกใจเอามาเอามาเสริม
อ่าสามรวง อันนี้ของเราพี่หลง
มาของเขาฮะของเขาดิ
อ๋ออ๋ออันอันนี้ของเขาใช่ไหม
นี่นี่ของเขาเหรอ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อ่าโอเคฮะอ่ารวมไปรวมไปรวมไป
อ่าอะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าอย่างนี้นะฮะ
อ่ารวมไปเอาใหม่พี่แมว <laughs> กี่กอ
อันนี้คือตกประมาณ สี่ห้าต้น
ห้าต้นนะอ่า
ยังได้ไม่เท่ากับ
อ่า
กอนี้เลยครับ
อืมสีเป็นยังไง
เพราะฉะนั้น สีต่างครับสีต่างครับความแข็งแรงนะครับ
สิ ต้นก็เล็กกว่า
อ่าจำอ่าจำนวนจำนวนต้นน้อย
อ่า
ระบบรากสั้นกว่า
เออชัด
นะครับ
ต้นก็เล็ก
เลย
อ่าและจำนวนกอเนี่ยการแตกเนี่ย
อ่า
แตกต่างกัน
โอ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้ตรรกะง่ายๆคือจำนวนรวมคุณได้น้อยแน่นอน
้ ครับ อืม
นะครับไม่ซับซ้อนเลยเนี่ยมองง่ายๆเนี่ยนะครับ
ครับผม
แล้วใบนี่มันจะต่างกันนะครับ
สีต่าง
สีเขียวไม่เหมือนกัน
อืม
อันนี้คือลักษณะที่ว่าขาดสารอาหารนะครับใบสีจะนวล
ดู อ๋อครับ
นะครับถ้าอย่างนี้จะเหมาะกับการสังเคราะห์แสงสีเขียวเข้มที่เขาเรียกมีคลอโรฟิลสูงนะครับ
ตัวนี้นะพวกนี้นะนี่คือความสมบูรณ์ที่จะขึ้นไปโอ้โหต่างกัน
ถูกต้องครับ ครับครับ อ่าลำต้นนี่ก็จะแข็งกว่าเพราะฉะนั้นการต้านลม
อืมอืม อืม
นะครับการต้านสภาพอากาศ ก็จะต่างกัน
อืม
เพราะฉะนั้น ก็เปรียบเทียบนะครับ สมควรที่จะใช้หรือไม่ให้เกษตรกรดูในยุคที่ว่าข้าวราคาขนาดนี้
อืม อืม
อืมน่าสนใจนะครับ
ชัดเจนมาก
การลงทุนไม่สูง
ครับ
ในเมื่อใช้คุณเขียวนาโนหนึ่ง
อืม
ต้นทุนการใช้เคมีน้อยลง
ครับ
สองผลผลิตที่ได้รับ ง่ายๆครับ
อืม
ง่ายๆครับ
คือ
ครับผม
ดูด้วยตาเนาะบาง
จ้า
ครับผม
อย่างไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เราถ่ายก่อนด้วย
ครับครับครับ
จ้า
สีสันต่างอันนี้เพิ่งยกมา
ครับผม
ชัดเจนมากนะครับผมอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมดูแล้วจะเลือกอะไร
ชัดเจนครับชัดเจนครับ ตัดสินใจเรา
ตัดสินใจเอา
คือเป็นการเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งว่า
อ่า ครับพี่แมว
การเพิ่มผลผลิตนี่เกิดจากไหนเพราะบางคนใช้อาจจะไม่เข้าใจว่า
ใช่
ใช้คุณเขียวนาโนแล้วเพิ่มผลผลิตยังไง
อ่า
ครับผม
นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ฟ้องด้วยภาพ
เออ
จำนวนกอต้นมากกว่าเพราะฉะนั้นผลผลิตมากกว่า
ครับ
รายได้ย่อมมากกว่า
ใช่
ชัดเจน
ต้นทุนต้นทุนการใช้ ก็น้อยกว่าเพราะว่าหนึ่งคุณตัดเคมีได้เยอะมาก
อ่า ได้ไปอืม
กี่เดือนนะพี่หลง
ครับผม
ครึ่งหนึ่งเลย
จะสองเดือน
นี่สองเดือนนะ
สองเดือน
ครับ
ใช่ป่ะ
สองเดือนฉีดยาหนเดียวครับ
อันนี้ว่านพร้อมกันไหมพี่หลง
ยาคุมครับ
อีเนี้ยอีนี้ข้าวข้าวเขาก็สองเดือนแล้ว
ค่ะ อ๋อก็คือสรุป
ครับผม
นี่ไล่กัน
แล้วว่านพร้อมกัน
ชัดเจน
ตามน้ำ
ทั้งหมด
นะครับ
พอพอ
อันนี้ในฝั่งของคนขายอ่าแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
มาฝั่งของพี่หลงเจ้าของนานะครับผมนะบทสรุป
อ่า
นะครับเปิดใจกับคุณเขียวเจอนะฮะทางทางทางพี่แมวทางพี่ใหญ่อ่าพี่อ้อยนะเป็นอย่างไรแตกต่างจากเมื่อก่อนยังไงบ้างครับพี่อ่ะ
ครับ ก็คือแตกต่างแน่ๆก็คือหนึ่งอะ หน้าผมเนี่ยสบาย
อืม
ทำทำแบบสบายสบายเมื่อก่อนผมก็จะทำต้องเหนื่อย
เครียดด้วย
เครียด
อืม
การดูแล
เพราะว่าเดี๋ยวหนอนลงแมลง
อืม
อืม
ตัวนู้นลงคือแมลงอะไรมาก็คือลง
อืมโอ้
ลงทั้งหมด
โอเคเข้าใจแล้วอ่ะครับผม
เพราะว่าเราใช้เคเคมีทั้งหมดแล้วก็คือปุ๋ยเคมีเนี่ย
อืมอืม ครับ
พอเราใช้มากๆเนี่ยใช่มันงามจริงแต่ว่ามันแค่สิบกว่าวัน
อืม อืม
อืม
อย่างยูเรียเนี่ย
อืมอืม
เขียวหนึ่งอาทิตย์
อืม
ออกมาเร่งหลังจากนั้น
คือใช่ใช่หลังจากนั้นคือจะเหลืองจะเริ่มเหลือง
ก็ อ้าว
หมดฤทธิ์หมดฤทธิ์ปุ๋ย
แล้วเราเราก็ต้องเริ่มเริ่ม
ใส่ใหม่
ใส่ใหม่อีกพอทำเราทำตัวนี้ดีพอดีปั๊บเนี่ย
อ่าฮะ
คือเพื่อนบ้านมาเขาก็ ผ่านมาเนี่ยเขาก็หาว่าผมว่าไปลักหว่านปุ๋ย
มาถาม น่านะเอาดีตรงนี้ก่อนเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยอ่าจริงๆไม่ใช่
อ่า ฮะ ผม ไม่ใช่คือผมก็เพิ่งจะหว่านปุ๋ยไปเที่ยวแรกเที่ยวเดียว
อ่าอ่าครับผม
เออใช้ปุ๋ยเคมีสองลูกแล้วก็ทอสพี่แมวก็แนะนำอีก
อ่าครับผม
ทอสมาผสมสองลูกก็เป็นสี่ลูกก็หว่านไปเนี่ย
อืม ครับ
ปรับสภาพพี่
การปรับสภาพดิน
ปรับสภาพทุกอย่างทุกอย่างก็คือในพื้นที่แต่ละพื้นที่มันแตกต่าง
มันแตก
ใช่
กันออกไปเพราะว่า
ต่างกันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
สภาพอากาศใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่ครับ
ดินด้วยทุกอย่างน้ำด้วยแตกต่าง
ใช่
ใช่
กันเราอยู่ตรงนี้เราต้องมีการ
องค์ประกอบ
adapt แต่ท้ายที่สุดก็คือว่าใช้อะไรที่ทำให้ลดต้นทุนและ
อืม
ใช่
เพิ่มผลผลิตมากที่สุด
ใช่
ใช่ใช่
นะฮะชัดเจนแล้วเพื่อนบ้านถามไม่ถาม
ถามครับ
แล้วยังไงเราเราเราอย่างเชิงยังไงฮือฮาอยู่ใช่ไหม
นี่ก็คือตอนนี้เขา ผมก็บอก ผมก็บอกว่าเออผมก็ไม่ได้ ปุ๋ยไปหว่านไปงวดเดียว
อ่า
อันนี้มันต้องหน้าหน้าพี่
แล้วผมว่าก่อนหว่านผมฉีดอีเขียวนาโนเข้าไป
เพราะว่าหน้านี้ผมเหมือนกับปลูก
แล้วผมก็หว่านปุ๋ยแล้วนี่
อืม
ไม่เคยเห็น
มันก็เขียวอยู่เงี้ยผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
พี่ต้องเข้าใจนะเพราะว่าเกษตรกรบ้าน
เอาแสดงว่าหลายๆ คนเริ่มมองแล้ว
เริ่มมอง
ท้ายที่สุดก็คือว่าผลผลิตเนาะ
ค่ะ
ใช่
พี่เข้าใจป่ะ
ถ้า ถ้าผลผลิตของพี่แมวไอ้พี่
ประเด็นรู้ว่า ถ้า
พี่หลง
พี่หลงได้นะตามเป้าที่ต้องการแสดงว่า
ไม่เห็นแปลงพี่เมื่อไหร่ หนึ่งข้าวไม่ล้มสองเกี่ยว
รับประกัน
ปีเนี้ย
ได้เต็ม
คือ
ทั้งหมด
พรุ่งนี้รับประกัน
คือสูตรเด็ดนะพี่หลงบอกว่าตอนเนี้ยหมื่นกว่าไร่ตรงเนี้ย
อ๋อ เฮ้ยจริงเหรอ
ทุกรับประกันเลยครับโอ้
เดี๋ยวจะเป็นของพี่หลงหมด
โอเค
โอ้โหนี่ชัดเจนนะ
ผมรับประกัน
เดี๋ยว
เพราะว่าเราทำให้เห็นใช่ไหม
เพราะว่า ครับเพราะตรงเนี้ยพี่ก็เห็นว่าคือ
ครับ
ทางผ่าน
เกษตรกรเนี่ยเขาจะผ่าน
ทางผ่านเยอะ
ถ้าแปลงนี้ผ่าน
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
ผ่านตั้งแต่เช้าแบบ
อ๋อคือผ่านมาทุกคนก็จะขี่รถเฮ้ยนาไอ้นั่นโอ้ยนาไอ้
ต้องลอง
นายนี่มันดีเว้ย
นาหน้าพี่หลงเฮ้ยมันดีเว้ยมันใช้อะไรวะคุย
อ่านั่นแหละ นั่นแหละใช่ใช่
เริ่มเหมากันแล้วสภากาแฟแต่เช้านั่งตอนเย็นปั๊บกงกันปุ๊บเฮ้ยนี่นามต้องถาม
นั่นแหละ ได้แหละครับ
ทุกวัน
เป็นป้าย
มันเป็นกระแส
ทุกวันนี้นี้เขาก็ถามผม
อ่านี่ไง
คือตอนนี้คือเกษตรกรทุ่งสมอเนี่ยเขารอดู
อันนี้
ตัวนี้แหละ
ถ้าขอให้ผลผลิตมาปึ้งปั๊บ
ปึ้งปั๊บ
นี่ยังไม่ยากนะ
ปีหน้าหมื่น
จบ
ประมาณ
กว่าไร่
ครับ
ยังมีเวลาอีกสองเดือน
จบสิจบ
จบ
กว่าจะเกี่ยว
จบครับจบครับ
จบสิ จบสิโอ้โหอลังการมาก
เหลืองเหลืองคอเหลืองคอเหลือง
คอเหลืองเลยนะครับผมเยี่ยมนะพี่นะ
จริงๆนะเพราะเกษตรกรเนี่ยทุกวันนี้คือเขาก็อยากจะลดต้นทุนกันทุกคนแหละ
แต่แถบนี้หลายแปลงนะพี่ แถบนี้หลายแปลงที่ไป
ครับผม
แต่ทีนี้คือ หนึ่ง คนนะมันต้องกล้าเสี่ยงอย่างผมเลยกล้ากล้าปฏิวัติตัวเอง
อ๋อ อ่านี่นี่นี่ดีฮะดีฮะ
อ่าคือ
ก็จะยอม
ผลผลิตผมยังไม่พูดถึง
อืม
ผมพูดถึงว่าตอนว่าข้าวผมแข็งแรงนี่ผมก็สบายใจแล้วกล้าที่จะเปลี่ยนไง
กล้าที่จะเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยน
ใช่
นี่ฮะรออีกแค่ประมาณสองเดือน
คนเรา ใช่ใช่ก็จะรู้ใช่ใช่
ชีวิตจะเปลี่ยนทันทีอ๋อนะฮะชัดเจนครับอ่าพร้อม
ซุปเปอร์กรีนคุณเขียวแคปซูลฮิมิกพัท
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเย้
เยี่ยมจริงๆ